สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ได้เวลาลาวสามัคคีออกอากาศแล้วพี่น้อง วันนี้ได้เป็นเวลาของลาวสามัคคีออกอากาศแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันที่มัน 25 แล้วบ่มื้อนี้ ลาวสามัคคีออกอากาศแล้ว มื้อวานจักมันได้จักรูดดอกพี่น้อง บ่ได้เบิ่ง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่ง ฟ้าก็สลัวสลัวว่าพายุสิเข้ามาก็บ่ทันตกแฮงดอกพี่น้อง ตกพอเป็นเม็ดลายๆ ตอแตะตอแตะนี่ล่ะ ว่าสิมาแฮงอยู่ก็บ่ทันเห็นนะ ฝนก็มืดเนาะพี่น้องเนาะ มืดแต่ฟ้า บ่เห็นตะเว็นพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วดอก แต่หังบ่ตกฝน ว่ามื้อใดสิตกก็บ่ฮู้จักดอกพี่น้องเนาะ จักสิหึมมามื้อใด เอา เบิ่งพระ เบิ่งพระใหญ่ เบิ่งนั่นไปก่อนพี่น้อง เบิ่งหน้าปกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งไปเบิ่งลาวสามัคคีสิเป็นตัวใดมื้อแลง ลาวพัฒนานำเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ตำลาวก็ออกมื้อแลงนี่ล่ะ เวลาเดียวไกลไล่ๆ นำกันไปนี่ล่ะ ลาวสามัคคีกับลาวพัฒนาก็ได้ เอาพี่น้องผู้ใดมาแล้วก็ไปเบิ่งลาวสามัคคีนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งลาวสามัคคีต่อพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีกะ มื้อวานนี่กะ มื้อคืนนี่กะดีอยู่พี่น้อง มื้อคืนนี่ได้เดินดีอยู่ มื้อคืนวานนี่เนาะ ได้จักรูด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูดพี่น้อง สี่รูด หลุดไปสองเนาะ เขาได้สี่รูดก็ถือว่าเก่ง ได้เกินครึ่งนี่ถือว่าเก่ง หกเด้ หกได้สี่ ถือว่าเก่ง คันได้สามนี่ถือว่าเดินดี ลาวสามัคคีมื้อวานที่ผ่านมาวันที่ 24 สิงหาคม 2568 พี่น้อง ชุดลาวสามัคคี คู่วิ่งเด่น 0 รอง 3 เข้า 3 ตัวรองพี่น้อง ตัวสำรอง ได้ 3 ได้ 93 3 อยู่หลักร้อยอีกกะแม่น อยู่หลักร้อยก็ได้พี่น้อง แล้วก็ลาวอาเซียน เด่น 9 รอง 2 เข้า 2 พี่น้อง ได้ 82 จับ 92 เป็น 82 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี VIP หลุดไป มาลาว VIP ลาว VIP เด่น 3 รอง 4 เข้า 3 เลยพี่น้อง ได้ 83 รูด แล้วก็มา แล้วก็มาลาวสตาร์ VIP เด่นหาร่องเก็ตกับเขาหาแล้วพี่น้องได้หาได้สามหาหลุด แล้วก็มาลาวกาศาสตร์ กาศาสตร์หลุดไป ลาวกาศาสตร์หลุดไปเอาบาดนี้พี่น้อง โอ้หลายใหญ่ห่างมาเบิ่งวันที่ 25 สิงหาคมต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ แมวกับเขามากวนทะเลขันยามเห็ดหยังกระได เขาก็คือกินละอ่ะ ลาวสามัคคีวันที่ 25 สิงหาคม 2568 จับคู่ 6 7 9 4 9 4 9 7 วิ่ง วิ่ง 9 7 วิ่ง 9 7 กลม 9 7 ร่อง 9 4 ร่อง 6 7 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 9 ลาวอาเซียน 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 จับคู่ เอาเสียงจับคู่ 38 38 45 45 84 วิ่ง 45 วิ่ง 45 วิ่ง 45 กลม 45 รอง 38 รอง 84 คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 5 ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 52 15 18 วิ่ง 15 15 วิ่ง 15 วิ่งกลม 15 รอง 52 รอง 18 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 1 ลาว ลาว VIP จับคู่ 12 12 43 41 วิ่ง 41 41 วิ่ง 41 กลม 43 รอง 12 รอง คู่วิ่ง เด่น 1 รอง 4 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 3 1 30 34 วิ่ง วิ่ง 30 30 สีว่าสัตว์ปานใดพี่น้องเนาะ นึกสิหมดแล้วยังแถวเดียว อดเอาพี่น้อง 30 กลม 30 รอง 31 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวกาชาด กาชาด จับคู่ 19 67 วิ่ง 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 19 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน ลุ้นโชคกันพี่น้องไปเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอแคปหน้าจอ ลาวสามัคคีวันที่25สิงหาคม2568จับคู่67 94 97วิ่ง97กลม97ล่อง67ล่อง94คู่วิ่งเด่น7ล่อง9ลาวอาเซียน38 45 84วิ่ง45กลม45ล่อง38ล่อง84คู่วิ่งเล่น4ล่อง5ลาวสามัคคี VIP 15 18โมเมนต์ลาวสามัคคี VIP 52 15 18วิ่ง15กลม15ล่อง52ล่อง18คู่วิ่งเด่น5ล่อง1ลาว VIP 12 43 41วิ่ง41กลม41ล่อง12ล่อง43คู่วิ่งเด่น1ล่อง4ลาวกาศาสตร์ ไอ้ลาว VIP 31 30 34วิ่ง30กลม30ล่อง31ล่อง34คู่วิ่งเด่น3ล่อง0ลาวกาศาสตร์19 67วิ่ง67กลม67ล่อง19คู่วิ่งเด่น6ล่อง7เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้จบๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินให้น้องท่องให้ไหลว่าเก็บบ่จนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกมื้ออื่นพี่น้องวันที่26สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี